งั้นถุงที่บ้านเราเดี๋ยวขอผัดให้อีกที นึ่งก็ได้เนาะเอง
จบเลย เอาถ่ายก่อนสิเอา
ก็มันโยกไม่ได้
เออเก็บไปท้ายไปนั่นแหละ
เอาพี่ตอมถ่ายเออเก็บเลยเออเบาๆที่จะดึงแรงเดี๋ยวพัง
เออไล่
ก็หนูทำไม่เป็นนี่นะหนูดึงเลยดีกว่า
ไม่เอาตก เอานี่กด
เออ
ยกโคนมาเนี่ย
เออเอากดแล้วก็ดึง
เอาเอา มันโคน
แอะ
อืม
ออกแล้ว อ่ะ ออกยากออกเย็นเนาะ
อืม
เออ
เห็ดยังไง แล้วหนูไหม ขอด้วยสรุปถุงไงแม่หนูเคยตัดที่มันแล้วไหมถุงนี้ใช่ไหมแม่แหม
เดี๋ยวถ้าพอก็ต้องใส่เอาพุ่งใส่
น่ะ สนุกอ่ะ
ไม่ต้องเอานี้แก
อันนั้นเนี่ย
เออไม่เอา
ใช่ อายุ
ฮัลโหลเลยของเขาอะไอ้มั่ว
เอา ให้อ่ะมันก็ให้อยู่ได้เหมือนกันเนี้ย ฮะ ใครทำมันหลุด
อืมเอาใส่เร็ว
ฮัลโหล
ๆเอาพอช่าง
อันนึงอีกอัน
ได้ยัง
ไปแล้ว
ขอโอ้เบาๆมือ
ว้า มันตั้งไม่ดีเลยขาตั้งอ่ะ
เขย่าที่เขย่า
ค่อยๆวางแล้วลูก
เลย
เออ
ไป แล้ว มันวางไม่ได้มันครับ
ถ้าไปทางขาขอยายแมวได้ไหม
อืม
จะเบาๆจะเบาๆตรงเขาพังเออ
เป๊ะเลย
หาเด็กๆมาส่งของ
เออจัง
ส่งผักส่งพริกส่งเห็ด
เนาะ
มาแล้ว
นี่นะครับ
เก็บผักกัน อันนี้ด้วย จ้า จ้า
สวัสดีค่ะ